สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูพามาชมรถ Dmax สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นตัว เอส ดี เอ นะคะ คันนี้เดิมๆเลยนะคะ จะเป็นรถสี่ประตูสีเทาแลมโบนะคะ เป็นรถตัว S นะคะ วันนี้มาอัพหน้านะคะ เป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ เต็มระบบกันเลยนะคะพี่ๆ รายการเปลี่ยนของคันนี้นะคะ จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะคะ เป็นฝากระโปรงหน้าทรง เอ็ม ห้า นะคะ ลายผ้า เอฟ วัน ของ MONZA แท้การันตีแน่นอนนะคะ แล้วก็มีไฟหน้านะคะ เป็นของ Dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นไฟตัวแท้ไฟท็อปเลยนะคะ แล้วก็จะมีชุดสายไฟตรงรุ่นนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ แล้วก็กันชนหน้าเป็นสูงแปลงเตี้ย สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ส่วนกระจังหน้าที่พี่ๆเห็นนะคะ จะเป็นกระจังหน้าของ V-Cross นะคะ จะเป็นของตัวสูง V-Cross ตัวท็อปเลยนะคะ นี่ สวยๆกันเลยนะคะ เป็นรถสีเทาแลมโบนะคะ นี่อันนี้เป็นฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็รับมากับตัวกระจังหน้าไฟหน้านะคะ หล่อๆเฟี้ยวฟ้าวแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าก็เป็น V-Cross นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเรื่องของกันชนนะคะ จะเป็นกันชนสูงแปลงเตี้ยนะคะ มีไฟตัดหมอก ซับในตัดหมอก ฝาครอบตัดหมอกนะคะ ครบชุดเต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูสันงานกันเลยนะคะพี่ๆนี่สวยๆกันเลยนะคะ เป็นรถสีเทาแลมโบตัวเตี้ยนะคะสี่ประตูนะคะ ที่แต่งออกมาแล้วนะคะ เข้ากับทรงรถได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะทำให้รถดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ดูทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูแบบสวยหรูอะค่ะพี่ นี่คิ้วไฟนะคะ อะไหล่จะเป็นอะไหล่ part แท้ทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆนี่ใส่แท้ไม่มีเขินแน่นอนนะคะ สวยๆหนึ่งคันนะคะ ให้ดูพลาสติกข้างในนะคะ ตัวพลาสติกข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นที่ระบายลมนะคะ จากตัดหมอกนอกนะคะ เวลาอ่ามันจะมีลมผ่านตรงนี้นะคะ อันนี้ก็แปลงให้เรียบร้อยนะคะ เป็นแบบระบบแท้ของ สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ พาไปดูทรงรถกันค่ะทีนี้ นี่ทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มีถุงลมนะคะ จัดหนักจัดเต็มมาจากอาร์ตการยางนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ไฟท้ายเป็น สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่หล่อเต็มระบบเช่นกันนะคะ ที่เขาใส่ไฟท้าย สองพันยี่สิบสี่ เพื่อจะให้รับกับตัวหน้านะคะ ตัวแปลงหน้าที่แปลงเป็นหน้าเป็น สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแท้เบิกใหม่เช่นกันนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ นี่หล่อลงตัวนะคะ ใส่แท้ไม่มีเขินนะคะ ไฟท้ายการันตีได้เลยนะคะ ใส่ของแท้แล้วหล่อแน่นอนนะคะ ทรงหล่อๆสวยๆนะคะ จัดมาโดยอาร์ตการยางนะคะ นี่มาแปลงหน้าที่ร้านตั้มออโต้ช็อปนะคะ ก็จบให้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ให้ดูงานกันสนิทเลยนะคะ จะเป็นสเต็ปสูงแปลงเตี้ยนะคะคันนี้เป็นหน้าตัวสูงนะคะ เป็นหน้า V-Cross ที่ใส่กับกันชนตัวเตี้ยนะคะสี่ประตูนะคะ ทำให้รถดูเปลี่ยนไปเลยนะคะพี่ๆหล่อลงตัวค่ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ฝั่งขาออกมีหน้าร้านชัดเจนนะคะ สามารถทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถสอบถามรายละเอียดสินค้าได้เลยนะคะ หน้าร้านเราเป็นหน้าร้านเล็กๆนะคะ แต่มีบริการครบวงจร มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ติดตั้งฟรีหน้าร้านนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ สวยๆหล่อๆแบบนี้ฝากผลงานร้านตั้มออโต้ช็อปไปด้วยนะคะ เป็นแนวทางในการแปลงหน้านะคะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตก็มีนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจสามารถทักแชทได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่มาแปลงหน้าอัพหน้ากับเรานะคะ สนใจติดต่อได้เลย ฝากกดติดตามผลงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ